บ้านที่พร้อมให้คุณ เพียงแค่ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้อย่างแท้จริง บ้านที่ถูกออกแบบมา เพื่อให้ลงตัวกับทุกช่วงชีวิต ในดีไซน์ที่ทั้งเรียบหรู ทันสมัย และคุ้มค่าเกินราคา นี่คือ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์นอร์ดิก ภายใต้โครงการคุณภาพ ประกายทองวอเตอร์วิลล์ คลอง สิบ ปทุมธานีนะครับ บ้านทุกหลังถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน บนที่ดิน ห้าสิบสี่ ตารางวา พร้อมพื้นที่ใช้สอยภายในกว้างขวางถึง หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร อิสระในการใช้ชีวิตด้วยคลับเฮาส์พร้อมสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสวนส่วนกลางกว่า สอง ไร่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน การรักษาความปลอดภัยเป็นระบบ ซี ซี ที วี และ Security ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ้านทุกหลังเสร็จพร้อมเข้าอยู่นะครับ รอเพียงเจ้าของที่พร้อมใช้ชีวิตได้ทันที
โครงการประกายทองวอเตอร์วิลล์ตรงนี้นะคะ เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือด้านหน้าเป็นคลองนะคะลักษณะของโครงการเนี่ยนะคะก็เป็นโครงการที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ แล้วการเดินทางไปไหนก็สะดวก ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเดินทางไปรังสิตไปนครนายกไปเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นาน สิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ใกล้ๆของโครงการประกายทองเนี่ยนะคะ ก็ยังมีทั้งโรงพยาบาลหนองเสือนะคะ มีโรงเรียนหนองเสือ แล้วก็มีโรงเรียนอนุบาลที่อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติก็มีนะคะ แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งก็มีทั้งตลาดเจริญการ แล้วก็มีโลตัสนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ
บริเวณหน้าบ้านคือที่จอดรถขนาดใหญ่ รองรับได้สองคัน พร้อมห้องเก็บอุปกรณ์ส่วนตัว โครงสร้างเสริมเข็มลึก ป้องกันการทรุดตัว และยังรองรับ อี วี Charger สำหรับไลฟ์สไตล์อนาคต ตัวบ้านโดดเด่นด้วยงานดีไซน์นอร์ดิก เรียบ เท่ โปร่งสบาย ผนังคุณภาพสูง ฉนวนกันความร้อน กระจกเขียวตัดแสงช่วยกรองเสียง และกันความร้อนได้อย่างดีเยี่ยม ทางโครงการเลือกใช้วัสดุชั้นดีที่เป็นแบรนด์ชั้นนำที่ได้มาตรฐานด้วยนะครับ คุณภาพที่การันตีเพื่อการอยู่อาศัยที่ยาวนานและมั่นใจ
คือเราสร้างบ้านนะคะ ให้เหมือนกับคนในครอบครัวของเราอยู่เองนะคะ แล้วก็ถนนในโครงการของเราเนี่ยสายเมนนะคะ กว้างถึง สิบสอง เมตรเลยค่ะ ในโครงการของเรานะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางกว่า สอง ไร่ ในสวนเรามีปลูกทั้งไม้ดอก แล้วก็ไม้ประดับและไม้ผล เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับคุณลูกค้าในหมู่บ้านด้วยนะคะ และมีพื้นที่สีเขียวนะคะ ซึ่งทำให้ช่วยลดคาร์บอน บนพื้นที่รวมกว่า หกสิบ ไร่ กับบ้านเพียง สองร้อยหกสิบสาม หลัง ทำให้บรรยากาศโปร่ง โล่ง ร่มรื่น เหมือนเราอยู่บ้านรีสอร์ทค่ะ
บ้าน Type A มาพร้อม สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ที่ตกแต่งเรียบร้อย ห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ รองรับเตียง King Size พร้อมพื้นที่วางทีวี จัดโซนตู้เสื้อผ้าแยกเป็นสัดส่วน มีหน้าต่างบานใหญ่รับแสงธรรมชาตินะครับ ห้องน้ำภายในตกแต่งอย่างลงตัว สุขภัณฑ์ระดับพรีเมียม อีก สอง ห้องนอนขนาดกำลังพอดี เหมาะสำหรับเด็กหรือผู้สูงอายุนะครับ ทุกห้องมีเฟอร์นิเจอร์ครบ ทั้งเตียง โต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางทีวีและตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำส่วนกลางกว้างขวาง สุขภัณฑ์ครบ โทนสีขาวสะอาดตา พร้อมใช้งานได้จริงทุกวัยนะครับ ถัดไปเป็นครัว built-in ฟังก์ชันครบครัน เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บอุปกรณ์ พร้อมตู้เย็น ไมโครเวฟ และพื้นที่ซักล้างด้านหลังที่ตอกเสาเข็มไว้เรียบร้อย พร้อมรองรับการใช้งาน
ในโครงการเรามีบ้าน Type B ขนาดใหญ่ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ขนาดเนื้อที่ดินเริ่มต้นที่ แปดสิบสาม ตารางวา ให้เลือกด้วยนะครับ
นี่คือบ้านที่มอบทั้งความสะดวกความสบาย และความอบอุ่นให้คุณและคนที่คุณรัก
พี่กุ๋ยนะคะ อยากให้ทุกคนได้บ้านที่คุ้มค่าในราคาที่ย่อมเยาเป็นของตัวเองค่ะ พี่กุ๋ยขอเชิญชวนนะคะ มาชมดูโครงการบ้านประกายทองวอเตอร์วิลล์คลอง สิบ ทุกคนจะได้เห็นว่าบ้านประกายทองคุ้มค่ากว่าที่คิดค่ะ
ติดต่อสอบถามข้อมูล หรือโปรโมชั่นพิเศษ พูดคุยกับทีมเซลล์ของเราได้เลยครับ เพราะบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันคือพื้นที่พักผ่อนของชีวิตคุณอย่างแท้จริง